สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันกับสาวอรเลขเด็ดนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะในงวดของวันที่ สิบแปด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันชุดสายด่วนลาวพัฒนานะคะให้พี่ๆสมาชิกรับชมกันนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะมาลงให้ช้านะคะเพราะว่าน้องแอดเพิ่งเลิกงานนะคะกราบขออภัยด้วยนะคะท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วทันแนวทางในวันนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะคะก่อนไปรับชมนะคะก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะน้องเอสขออภัยพี่ๆด้วยนะคะหลุดนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะอย่างว่านะคะแนวทางก็มีทั้งเข้าแล้วก็หลุดปะปนกันไปโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะคะแล้วก็ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะแอด ไอ ดี ไลน์มาได้นะคะ โอ เอ็น เก้า เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง นะคะเป็นกลุ่มแนวทางนะคะท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ ในกลุ่มน้องแอดก็จะคัดให้เหลือน้อยหางลงนะคะในวันนี้นะคะลาวพัฒนาเด่นที่สาม แล้วก็หก แล้วก็ห้านะคะพี่ๆสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะในวันนี้ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดในวันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดไปที่ ที่สามนะคะพี่ๆสำหรับในสูตรนี้นะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวน้องแอดให้วิ่งรูดที่หกนะคะแต่ท่านใดไม่ชอบหกก็เอาสามนะคะ โค้งสุดท้ายเน้นนะคะเน้นก็จะมี สาม ห้า สาม เจ็ด สาม หก หก เจ็ด แล้วก็ แปด ห้า เจ็ด ห้านะคะพี่ๆสำหรับตัวที่น้องแอดชอบนะคะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น หก ห้านะคะ กันนะคะกันในวันนี้กันในที่ เจ็ด แปด สาม ศูนย์ แล้วก็ เจ็ด เก้านะคะพี่ๆสำหรับตัวกันนะคะ เม็ดเดียวสามตัวในวันนี้นะคะเม็ดเดียวสามตัวในวันนี้น้องแอดให้ไปในที่ หก สามห้านะคะหกสามห้าก็แล้วกันนะคะพี่ๆตัดเล่นได้นะคะก็ขอให้ทุกท่านได้โชคดีนะคะเฮงๆปังๆสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ